คนเราจะเติบโต ก็ต้องกินน้ำกินข้าว พักผ่อนอย่างพอเพียง และทำจิตใจให้แจ่มใส พืชก็เหมือนกันต้องมันหาปุ๋ยมาใส่ เกษตรกรรมตามแนวทางใหม่เกษตรกรวางใจปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี ปุ๋ย SK999 คือก้าวแรกของคนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยกับข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมพินโยมหาสนิทนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งเราลงมาเยี่ยมชมในเรื่องของเกษตรกรที่นำปุ๋ยน้ำ SK99 มาใช้กับมันสำปะหลังนะครับไม่น่าเชื่อนะครับด้านหลังของเราเนี่ยมันต้นแค่นี้นะครับสภาพแล้งๆแบบนี้ใบก็ไม่ค่อยจะมีว่าจะมีหัวได้นะครับในเรื่องของมันสำปะหลังนะครับเจ้าของมันก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับแล้วก็เกษตรกรเพื่อนบ้านก็มานะครับในเรื่องมาดูมันนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่องของ มันแปลงนี้นะครับพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเนี่ยได้ใช้บ้างไหมนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอทราบชื่อหน่อยครับเจ้าของมันแปลงนี้ชื่ออะไรครับ
วันชนกค่ะ วันชนกสาทองอินค่ะ
วันชนกสะทองอินนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
อำเภอคลองลานค่ะ
อำเภอคลองลานอันนี้
จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรหมู่บ้านอะไรเนี่ยครับ
หมู่บ้านคลองหัวแหวนจ้ะ
หมู่บ้านคลองหัวแหวนมันเนี่ยพันธุ์อะไรเนี่ยครับ
เกตมังกร
เกตมังกรนะครับนี่แหละที่เขาว่าหัวใหญ่ๆนะครับแต่ต้นขนาดเนี้ย มันก็บางที่นะครับถึงกับไม่มีหัวเลยเพราะว่ามันอายุกี่เดือนนะครับ
มัน ประมาณ2 เดือนจ้ะ
ประมาณ2เดือน
แต่มันไม่เคยโดนฝนเลย
ไม่เคยโดนฝนเลย
แรงจัด มันแรงจัด
โหมันแรงตอนนี้เรานั่งคุยกันอยู่นี่ก็กลางแดดเลยนะครับร้อนมากๆมันไม่ได้โดนฝนเลยจริงๆใช่ไหมครับ
มัน จริงๆจ้ะแล้ว
แล้วเรื่องของปุ๋ยเม็ดเป็นไงบ้าง
ไม่เคยได้ใส่เลย ไม่เคยได้ หว่านเลย ไม่เคยใส่
ไม่ เคยได้ใส่ไม่หวานเลย
จ้ะ
ลองพื้นได้ลองไหมครับ
ไม่ได้ลองจ้ะ
ไม่ได้ลองนะครับและที่ผ่านๆมาเป็นไงบ้างทำปุ๋ยทำมันสำปะหลังเนี่ย ก่อนที่จะมาเจอกับปุ๋ยน้ำ SK999 เนี่ยครับ
ก็ใช้แต่ปุ๋ยเม็ด
ครับ
ทีนี้พอมาเราทดลองอันเนี้ย เมื่อรอบที่แล้วน่ะ มันได้ ไร่กว่าๆก็ได้ไปเกือบ14 ตัน ก็เลย ชุดนี้ก็เลยมาใช้อีกแต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดอีกลองอีกรอบว่าเราถ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดเลยอ่ะ
ครับผม
มันจะได้ผลผลิต เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าก็เลยทดลองตอนนี้ฉีด2 ครั้งแล้วจ้ะ
ฉีด2 ครั้งแล้ว
จ้ะ
นะครับแล้วเป็นไงบ้างครับเกษตรกรเพื่อนบ้านที่มาดูชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อหนุ่ม
พี่เรียกพี่นะครับพี่หนุ่มแล้วข้างหลังคุณน้าอะไรเอ่ย
<laughs> ป้าเพื่อนจ้ะ
อ๋อป้าเพื่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งมาดูมันแล้วพี่หนุ่มเป็นไงบ้างที่มาเห็น
ดี
ก็พอใจ
มันดียังไงอะครับ
ดีเพราะว่าไม่ต้องใช้ปุ๋ยเม็ด
รอบที่แล้วเขาก็เห็นที่ขุดไป
พอรอบที่แล้วก็ขุดเขาก็เห็นนะ เห็นเขาได้
ครับ
หัวใหญ่
หัวใหญ่
ครับ
มัน
มัน
ดกดี
ดกดี
ดกดีนะ
แล้วหัวโต
น้ำหนักก็ดี
น้ำหนักก็ดี
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยเนี่ย มันต่างกันไหม
มันต่างกันเลยอะ
มันต่างกันแบบไหน
ต่างกันเยอะจากเราเคยใช้ปุ๋ยเม็ดอย่างมากก็3 ตันไร่นึง
ไร่นึง3 ตัน
เต็มที่เลย
คือเอาวัดกันไร่ต่อไร่1 ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยกี่ลูก
1 ไร่ใช้ปุ๋ย ถ้ารองพื้นก็1 ลูก ถ้าตอนใส่หัวอีกลูกเป็น2
เป็น2 ลูกประมาณเท่าไหร่ ราคา
ก็ปุ๋ยตอนนั้นก็ซื้อช่วงนั้นก็ลูกละพันนั่นแหละปุ๋ยเร่งหัว
ลูกละพันรองพื้นนี่ลูกเท่าไหร่
รองพื้นก็ลูกละ
380
300 700
ตี
มีแล้วแต่
ตีถ้า1,300ต่อไร่
ครับ
แต่ใช้ปุ๋ย SK99 เนี่ย เพราะ1 ขวดนี่ราคาเท่าไหร่นะครับรู้ไหม
1,900
1,900มันฉีดได้15 ไร่
15 ไร่
ตกไร่ละ126 บาท
ใช่
ซึ่งไม่ได้รองพื้น
ครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ด126 บาทกับ 1,300
นี่ไหนมัน
มันต่างกันเยอะเลยนะ
ต่างกันเยอะ
แล้วพอ
และประหยัดกว่ากันด้วย
ใช่แล้วเจ้าของมันแปลงนี้ซึ่งมาเห็นแล้ว มีความประทับใจอะไรบ้างเนี่ยครับ
ก็พอใจที่เราทั้งประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตอีตรงนี้เราคุ้มค่าคุ้มเวลาที่เรานั่น
ครับเพราะว่าคือการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยพอขุดมันปั๊บถ้าเรามาหักลบกบหนี้แล้วถ้ามันไม่เหลือมันก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำเสียแรงเปล่าๆเนาะ
ใช่
แต่
ฟรีไปปีนึง
ใช่ฟรีไปปีนึงเลยนะครับ แล้ววันนี้เจ้าของมันแปลงเนี้ย นะครับมีอะไรจะฝากบอกกับเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาลองใช้ปุ๋ยน้ำเพื่อที่เราจะได้ประหยัดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องประหยัดกัน
ของเขาดี
ครับผม
เพราะถ้าเราใช้แต่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยดินมันจะแข็งอะแต่ทีนี้พอเรามาใช้ปุ๋ยน้ำเนี่ยดินมันจะร่วนซุยแล้วมันทำให้หัวเนี่ยมันโตได้เร็ว
ครับผม
ถึงฝนจะน้อยน้ำจะไม่ค่อยมีแต่มันก็ได้ผลผลิตมากมากกว่าที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำเลยจ้ะ
ครับแล้วถ้าเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยถ้าจะสอบถามเนี่ยมีเบอร์ไหมครับผม
มีค่ะ
ขอสักนิดนึงครับ
081 6741375 ค่ะ
ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยว่าวิธีการใช้ทำมันอย่างไรเนี่ยคือส่วนผสมเนี่ยโทรมาสอบถามได้เลย
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ ตอนใช้ก็เราจะแช่ท่อนนะคะใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยด้วยใช่
อ๋อแช่ท่อนด้วย
คือเราใช้ตั้งแต่เริ่ม
เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มแช่ท่อนเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช้ปุ๋ยนี่แหละ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็มาฉีดอีก2ครั้ง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันก็เกือบ2เดือน
ค่ะ
ครับผมนะครับเบอร์เมื่อสักครู่นี้โทรมาสอบถามได้แล้วพี่หนุ่มนะครับในฐานะเกษตรกรเพื่อนบ้านเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเขาทดลองใช้แล้วก็มาดูเขาขุดด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เห็นผลผลิตเขาจริงแล้ววันนี้
จริง
นะครับใช้จริงๆฉีดพ่นจริงๆเพราะคราวที่แล้วแค่เป็นขวดทดลอง
ครับ
แล้ววันนี้มีอะไรจะฝากบอกกับเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านมั่งที่เขาบอกเฮ้ย
บอก
ไอ้พวกเนี้ยมาโกหกกันหรือเปล่าว่ามาขายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ขอแนะนำให้ใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยดีจริงๆและ
ครับผม
ประหยัดต้นทุนด้วย
ครับผมคือหนึ่งต้นทุนลดแน่นอนต้องทำให้ลด
ลดแน่นอน
นะครับตรงนี้แล้วคุณป้ามีอะไรจะฝากบอกกับเกษตรกรพี่น้องที่อยู่ทางบ้านบ้างครับผม
<chuckles> แต่ซื้อปุ๋ยตัวนี้เนี่ยดีแน่
ดีแน่คือเห็น
เพราะว่าของเขาดกดี
ดกดีเห็นมาหลายแปลงแล้ว
แค่2 เดือน จ้ะ และที่ติดกันกับฉันนี่แหละ เวลาเขาขุดฉันก็มายืนดูอยู่
ครับผม
จ้ะ
นะครับนี่ก็คือ เป็นความจริงและเรื่องจริงที่เกษตรกรนะครับมา ให้ความคิดเห็นในเรื่องของการใช้ปุ๋ยน้ำ SK999 นะครับวันนี้ผมพิญโยมหาสนิทในนามของปุ๋ยน้ำ SK99 ต้องขอขอบคุณนะครับเกษตรกรเจ้าของมันแปลงนี้นะครับที่นำปุ๋ยน้ำ SK999 มาใช้แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนบ้านเกษตรกรที่วันนี้มาให้ในแง่คิดดีๆในเรื่องของปุ๋ยน้ำต้องขอขอบคุณมากครับ